กูอีกแล้วควาย
ผีรักไอ้จูเนียร์ ผีแม่งรักจูเนียร์ชิบหายเลย
วูฟอยู่ข้างหน้าแต่มันเสือกปัดขวามาหากู
เออให้มาดูกันเล่นวูฟนะ จือ
เฮ้ยเกมไม่กระตุกว่ะอ๋อไม่กระตุกก็เชียนะ
หน้าขาว
อ๋อนี่ไง gameplay นี่ไงภาษาอยู่นี่ไง
อีกแล้วเหรอ
กระตุกป่าวะ แบบขอเช็คก่อนกระตุกป่ะ
ภาษาไทย
ตั้งค่าวิดีโอ
แอนนา แอนนาฉันมาแล้วฉัน
มาแล้ว
คิดถึงเธอนะ
ทุกคนใจเย็นทุกคนใจเย็น
เชี่ยมืดชิบหาย
เออว่าโน้ตเดิมๆโอเคไม่อ่าน
โน้ตเดิมๆไม่อ่าน
เฮ้ย เฮ้ยแป๊บนึงทำไมค่า
อะไรวะ
brightness มันมืดจังวะมีค่าปรับค่า brightness ไปจ้ะ
ไปแล้วมันมืดแบบนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นปรับไม่ได้ไป
ทำใจ
motion blur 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 ลบรอยหยัก
รอโดนผีกระทืบไปนะจ๊ะ
เดี๋ยว เอา
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบนี้วูฟแทงเอา
แล้วอยู่ไหนกันเนี่ย เฮ้ยอยู่ไหนกันเลยรอก่อน
<laughs>
รอค่อยก่อนดิ
ไม่รอไม่รอแล้ว
ไม่รอด้วยไม่เป็นไร
ค่ะมี่เป็นกำลังใจให้เราที
君の虜になってしまえばきっと。
เอาเฮ้ยเอาทำไมกูอยู่เดียวเฮ้ยอยู่ด้วยอยู่ได้
เอ้ยไม่ต้องกลัวผียังไม่มา
อ๋อ
<laughs>
เฮ้ยไม่ได้
ถ้าเกิดไม่มีใครขึ้นบ้านไปเปิดอะนะ
ไม่เราต้อง acting ไว้ก่อน
ใช่
อ๋อ
ดูไว้นี่ไอคนมีกุญแจมันจะไปเนี่ย
อย่าเพิ่งตุนของกันดิ
ตึงดึงดึงตึงตึง
<laughs> เฮ้ยวางฟางไว้แบบนี้มี่เอามารวมกันฉันรักเธอนะแอนนา
หายแล้วไอชิป ใคร
เฮ้ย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 อย่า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 ทำผมอย่าทำผมอย่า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 
เหมาลงครับ
เอ้ยจำได้ว่ามันมี
ช่วยด้วย
อากาศมันร้อน
จำไว้นะหนูๆถ้าพวกเราจะเล่นเกมอย่าให้คนสร้างห้องเครื่องร้อนมีจะกลายเป็นแบบนี้ ได้เลย
อร่อยเอาใครกด F
ไอ้นี่แม่ง
ใครกด F ไฟดับอีกเอา
เอา ไป
อุ้ย
บูชายัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลังแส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 งใส่มัน <laughs> ฆ่ามันเดี๋ยว เดี๋ยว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 ฆ่ามันฆ่ามัน
ว่าไงทุกคน เป็นไงบ้างสบายดีกันใช่ไหม
เกือบแล้ว
ไม่
เกือบแล้วเกือบแล้ว
อะ ชีวิตรันทด เฮ้ยเจเนี่ยเข้าบ้านกันดีกว่า
สักครู่
แม่เจเนี่ยเราเข้าบ้านกันดีกว่าเพื่อน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าบ้านยัง
ใจเย็นเตรียมก่อนเราตอนนี้ได้ถังน้ำมันมา4 5 5ละ
มี first aid อยู่หน้าบ้านอ่ะใครมีกุญแจไปเปิดทีน้ำมันครบ
เหรอ
หนึ่งสองสามสี่ยัง
君の虜になって。
รถเอ็ด
น้ำมันมีน้ำมันมี 6
น้ำมัง มังอะไรอะมังสวิรัติเหรอ
น้ำมัน ฟังครบยัง10 อัน
ฟางครบยัง
นับดิ 10 อันยัง
ใคร
ซูชิ
โอ้ย
ซูชิ
ติด โอเคมาดิมาบอล
ไม่มาแล้วไม่ไปแล้ ไม่ไปแล้ว
นี่ทางนี้
ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว
ใหญ่อยู่ไหนวะ
กูว่ายนะ
ไปหนึ่งนะเจ้า
มันชี้แล้ว
วิ่งถอยหลังแล้วหนึ่ง
ถอยหลังสองก้าว
ไปก็ได้
อู้
เจอน้ำมันเพิ่ม
อู้
ต้องมีคนนึง
อู้
เจอ
แอนนา
เฮ้ย woofna มากูเห็นละ
เจอน้ำมันเพิ่ม
แอนนา
เจอน้ำมันเพิ่มเจอน้ำมันเพิ่มตอนนี้ไม่กี่กล่องละน้ำมันอ่ะ
แอนนา
คือจะบอกว่ามันต้องมีคนหนึ่งถือถัง
เก้าเก้าแล้วเหลือเก้าแล้วไปอีกอัน
มันต้องมีคนหนึ่งไม่ถือ
โอเค
นึงเป็น10อัน
10
ค่อยยังหาแพ้ไม่เจอเนี่ย
กำลังคิดอยู่ว่าเป้าหมายปลายทางฉันจะไปไหนดี
จากการสันนิษฐานฉันแล้วฉันว่ามันอยู่ข้างบน
อุ้ยตายไว้แหก
ถอยไปแยก
ชั้นสองทุกคนอะไรเนี่ย
ขึ้นมาแล้วต่อ
เปิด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 
ทำไมอ่ะ มัน
วูบวูบเปิดไว้แล้วไปแล้วเข้าด้านหลังเถอะ เพื่อความสิริมงคลนะ
มัน
ให้คำตอบคือด้วยความสิริมงคลนะ แม่งเอ้ยคนกลัวผีก็ยังจะมาเล่นเกมผีคิดอะไรอยู่เนี่ย
ถึงแม้จะเจอแอนนาถึงแม้จะเจอแอนนาประมาณ10 รอบแล้วแต่ก็ยังกลัวแอนนาอยู่เหมือนเดิม
นายาเอเวลาดิ love you
ห้องเด็กเล่นเลย
ไอ้เหี้ย
พูดดังมาก
เจ๊แม่งหันตูดใส่
อยู่นี่อยู่นี่มันอ่ะมานี่มันไม่ได้หรอ
ตอนนี้ได้ถังน้ำมันมา11อันละตอนนี้
ไหน
ไหนไหนไหน
เฮียช่วยด้วยเฮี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 ยช่
ขึ้นชั้นสองมาแล้วขึ้นชั้นสองมาแล้วขึ้นชั้นสองมาแล้ว
วย พี่จับขา
ไหนแพ้ไหนเร็วๆเลยอ้าวเอาวูบเผาเลยวูบเผาเลย
มาละ
เผาเลยเผาเลยเผาเลย
Okay.
เผาเลยเผาเลยเผาเลย
เอาเดี๋ยววูฟสตันให้นะโอเคนะ
Okay.
ใครจะเอาลงสองผมเอาตัวลงสอง บุ๊บเผาใส่มันอยู่เนี่ย
ลง ลง
เอาคนเดียวคนเดียว
ถ้าเกิดผีวิ่งมาเดี๋ยววูฟสตันให้นะอยาก
รู้สึกคิดถึงเพลงละเพลงละทึกจริงฉันจะเก็บเป็นทีละทึกให้นึกถึงเธออ้าว
<laughs>
มันวางแผงไงนะมันวางแผงไงกด E อ่ะ
กด E กด
กด E
E
โอเค
เผาเผาจีเดียว
เอาเลยใส่เลยใส่เลย
เฮ้ยคนเดียวคนเดียว
เอาเดี๋ยว
เอาล่ะถ้าเกิดผีมาจำสแกร์ด้านหลังก็ไว้อะไรให้วูฟหน้าด้วย
เก็บเป็นทีละทึกไว้นึกถึงเธอจะเก็บไว้แบบ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงทุกคนดูหลังให้อยู่ทุกคนดูหลังให้อยู่
เดี๋ยวไปล่าผีให้เดี๋ยวไปล่าผีให้อย่าเก็บตัวเลยดีกว่าระหว่างที่ผีมันล่าเนี่ยก็เอาเลย
เอาวางมา
ฟังแล้ว ไปไปไหนอีผีมึงอยู่ไหน
เอาเลยทุกคน
ฮะ
เอาเลยเอาเลยไปไม่ต้องกลัวผีใครโดนก็คือโดนใครโดนคือโดน
เอ็นนา
ฟังแล้ว
อ๋อขอคนนึงถือขอคนนึงถือ
ว้ายเหี้ย
med kit ขอคนนึงถือ med kit
ถือแล้ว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 
ผมถือแล้ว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 
โอเคโอเคกูวิ่งแล้ว
แดงมันแดงตาแดงมันตาแดงมันตาแดงมันตาแดง มันเอาแล้วมันเอาแล้วคุณเข้าปั้นโดน
ไม่ใช่มาดิ กูไม่เคยกลัวผีอยู่แล้วแต่เอ้ยคนกลัวผีก็ยังจะมาเล่นเกมผีคิดอะไรอยู่เนี่ย มันมาหากูแน่ๆเลย
เป็นโลก
แล้วก็เรามาดูคลิปสุดท้ายของคุณเลย
อย่าไปดูดิ
นี่ไงมองเข้าไปทุกคนมองเข้าไปในห้องนี้มองเข้าไปในห้องนี้
นะ
<laughs>
เขากันไปเลย
เออ
แล้วปั้นเข้ามาข้างหลังคุณตาย
วินาทีสุดท้ายของปั้นนะผม
อย่าพูดอย่างนั้นสิ เป็นล้างมันไม่ได้
สงสารอ่ะ
มึงเข้ามาดิมึงเข้ามา มึงเข้ามาดิ แหมจะทำให้ตกใจเหรอ จะทำให้ตกใจเหรอ
เข้ามาเอาของ
ไปไป อ๋อ
บ้านน่ากลัว
กัน ก็ไปเผาเลยเผาเลยเผาเลย
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจ
เผาเลยเผาเลย
เดี๋ยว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 ไปกันหมดเลยเดี๋ยวไปกันหมด
จูเนียร์จูเนียร์เดินออกมานอกบ้านเลยได้ไหม
สักครู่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 
มาเดี๋ยวฮิวให้มาเดี๋ยวฮิวให้มา
เออถึงมันจะนานหน่อยก็ทน
ไม่เป็นไรชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วผมหมายถึงมันไม่แต่คนขี้ป๊อตอะคุณ
อยากรู้
เอาเผาเลยเหรอ
ไม่แล้วไป
อ่ะ เฮ้ย
เผาเลยเหรอ
เฮ้ยอย่าอย่า
ไอ้ มึงบ้าปะเนี่ยไปหา
ตายแล้ว
ไฟตกไฟตกนี่เสียงอย่าอย่า
เอาไอ้
เฮ้ยกูไม่เปิด เอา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 
ฮะ
เอาไปไหนกันนะ
เมินกูเฉยเลย
ว่ากูโดน
มันเมินกูไม่ไม่ ไม่
อุ้ยแม่
เรียบร้อย
ใครเผาอะ
อะไรวะใครแม่งเผา
อยากรู้เขาไม่กล้ากันได้ยังไงว่าการที่ไปคิวต่อหน้าผีอ่ะ
ผมหมายถึงมันไม่แต่คนขี้ป๊อตอะคุณ
ใครเผา
มันค้างละ
กูกลัวละกูกลัวละ
จูเนียร์
กูกลัวละกูกลัว
จูเนียร์เตรียมเตรียมเตรียมจูเนียร์เตรียม
แทงเลยแทงเลยแทงเลยเดี๋ยวแทงให้
กลัวแล้ว
อ้าวไอจูเนียร์หายกูบอกเตรียมหายเลย
เดี๋ยวแทงให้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 
โอ้
โอเคแล้ว
แทงให้
โอเคครับโอเคไปไปเรา
โอเคไปละ
หน่อยฮิวชุบเลยเคทุกคนกดเค
เฮ้ยอยู่เพิ่ง ฮะอะไร
กดเค
กดเคใครที่ไม่รู้ตัวเองมีกุญแจ
เฮ้ย
ต้องถามวูฟอะ
ไม่มีไม่มีเฮ้ยโดนผีกัดกดตีนอะ
เออวู ว่าไงว่าแล้ว เอ้า
วูมีอะไร
ผีกัดตีน
ข้างประตูทางเข้าหน้าบ้านเลย
เจอวูฟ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 
เร็ว
โดนผีกัดตีน
เร็วมาฮิวมารอที่จะข้างอีกรอบ
เอ๊ะโดนชิวูฟแล้ว
โอเคโอเคชั้นล่างชั้นล่างชั้นล่างนี่นี่
ผีมันสิ
โดนผีกัดตีน
นี่นี่
หา
ตั้งอีกแล้ว
มันอยู่ชั้นล่างแล้วกูก็อยู่ชั้นล่าง
มานี่มานี่ มานี่กัน
เลยแทงเลยแทงเลย แทงเลยก็ได้แทงเลย
มานี่ก่อน
ตาย
แทง
มานี่ก่อน
แล้ว
เลยแทงเลย
มานี่ก่อนไอห้องน้ำส่วนรวมเนี่ยอยู่ไหนวะ
ฮะ
ว้ายเฮียผีผีอยู่กูหน้าบ้าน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 
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ผีอยู่กูหน้าบ้าน
เฮ้ย ก็วิ่งออกมาสิ
แทงเลย
เฮ้ยใช่กูอยู่ในกรงปลอดภัยเว้ย
อ้าวไม่ออกหรอ
จะบอกไงจะบอกว่าเคยอยู่แล้ว
เออ
อะไรไง
เฮ้ย
เรียบร้อย
อะไรแล้วโดน
โอ้ยตายแล้วไปเชื่ออะไรไม่เชื่อไปเชื่อจูเนียร์
โอ้ ยโอ้
ตัวเองมองไม่เห็น
ว่า
แค่นั้นแหละ
ผีกัดตีนผีกัดตีนผีกัดตีนอีกแล้ว
เราจะโง่เองนั่นแหละ
อีกแล้ว
ผีกัด
ฉีดแค่นะ วู
อ้า
อะไรของเธอ
ตัดหน้ามัน
โอเคดูได้อยู่ดูได้อยู่
ตัดหน้ามัน
ทิ้งกวางทิ้งหมดแล้ว
มาแล้ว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 
ทิ้งหมดแล้ว
เผาแล้วเผาสตาร์แล้วสตาร์แล้วสตาร์แล้วเผาเร็ว
ตาแดงไหมตาแดงแล้วตาแดงแล้ว
โอเคกูตายกูตายแน่
มาดิมึงมาดิอย่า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 วูบวูบถอยวูบถอยวูบถอย
แดงถอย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 อ้าว
อ้าว เออรู้แล้วรู้แล้วแต่เอา first kit ไปก่อน
เฟิร์สคิด
ใครมีแพ้บ้างใครมีแพ้บ้าง
kit ดิไม่ใช่ first kit
กูอีกแล้ว
เออใครก็ได้ไปชุบทีใครก็ได้ไปชุบที
โชว์เวลาหน่อย
ใครก็ได้แทงให้ก่อน
เดี๋ยวไปเองก็ได้วะ
กูอีกแล้ว
เอาผีรักไอ้จูเนียร์ผีแม่งรักจูเนียร์ชิบหายเลย
วูฟอยู่ข้างหน้าแต่มันเสือกปัดขวามาหากู
ลงไปทะ
ฉัน
วูฟเป็นคอบอย
ฉันแรกเอาโกยแล้ว
ออกเดินหาผีกากอย
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ย
เดิน
ใครถือ first aid บ้าง
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วเคทีไปนู่น
อีกแล้ว กูถอยแล้ว
โอ้ยผีมาไอ้ชิคเฮ้ย
ใส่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 
อ้าวใส่
ใใส่
ใจใจใจ ใจใจใจไปแล้วกูไปแล้วใจแล้ว
วิ่งเข้าบ่อเลยวิ่งเข้าบ่อเลยวิ่งเข้าบ่อเลย
กูอีกแล้ว
เออมึงอีกแล้วแหละไปเหอะไอ้เหี้ยผีรักมึงอะ โอ้ยเหี้ยผี พ่อมึง
ด่าแรงมากเฮ้ยโกยละ
กูอีกกู
กลับแล้วกลับแล้วไม่ไปหน้าบ้านเราก็ได้
กูเป็นลายต่อไปสินะ
ทุกคน
กำลังไปกำลังไป ว้าย ตกใจเฮีย
แพ้อยู่หน้าบ้านไหนว่าแพ้
โอเคโอเคเดี๋ยวเผาให้
จับได้แล้ว
อยู่ข้างหน้า
ไม่มี med kit ไม่มี med kit
แล้ว
ไม่มี med kit ไม่มี med kit ไม่มี med kit
แทงให้หน่อย
อยู่หน้านี่มันอยู่หน้านี่มันอยู่หน้าบ้านมันอยู่หน้าบ้าน
เริ่ม
เนี่ยจะเนี่ยลงมา เนี่ยมึงไม่ฉายรังสีมึงไม่ฉายรังสีล่ะ
เก็บเม็ด
โอ้ยมันอยู่ใต้ดินโอ้ยมันพาฉันมาใต้ดินเหรอ โอ้ยนี่ไงอยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่างอยู่ชั้นล่างเลย
เอา
ชั้นล่างอยู่ชั้นใต้ดินเลย
เอาแล้วไอ้วู
เลยทุกคนเอาเลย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 
อยู่กับผีอยู่กับผี
อยู่กับผี
อยู่ตรงผมเลยอยู่ตรงผมเลย
อยู่กับผีด้วย เวรกรรมละตอนมันออกมาได้ไหม
มันขึ้นไปแล้ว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 
ไหนไหนไหนมันอยู่ไหน
เนี่ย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  ฟัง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 
ไหน
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องฮิวแล้วรอบเนี้ยไม่ต้องฮิวแล้วไม่ต้องฮิวแล้วไม่ต้องฮิวแล้ว
มันอยู่ไหน
ฟังโน่นโน่นโน่นอยู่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 เนี่ยอยู่
อยู่ไหน
วุบฝากด้วยวุบฝากแข็งเลยทีเนี้ย
เฮ้ยใครก็ได้โอเคจบแล้ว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 จบหรือยังจบหรือยัง
เอาเลยเอาเลยเอาเลยวางเลยวางเลย
ร้อย
ใครก็ได้มาชุบหน่อยอยู่ด้านหน้าอยู่ชุบหน่อย
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
เฮ้ยชุบเลยชุบเลย
กูจะไม่ทิ้งเพื่อน
ไม่ต้องแล้วมันจบแล้ว
ลุกขึ้นลุกขึ้น
เย้ เย้ รอดแล้ว
เล่นไปก่อนรอบที่แล้วอีกเลย
อุ้ย
เล่นอีกรอบ
วาย
แล้วตาอีกตาแล้วเดี๋ยวหลัง
วายตายแล้วเขา
เดี๋ยวเวลาเต้นแล้วเพื่อนเต้นเลย
อ้าว dance
จะเอาไว้นะหนูๆถ้าผู้ท่านเจอผีอย่าลืมเตรียมถังน้ำมันและแพะหนึ่งและแพะ10 ตัวนะครับ
ครับนั่นแหละครับไปหมดยาก เจอกันหมดยาก
เออหดยากเฮียหดยากหรือว่ากู
ฮะ อีกแล้วเหรอ
เรามีสอง